ผุไหมภายใน
ฮะ ก็ไม่พี่
อันนี้เดิมๆเลย
ครับ
กี่ปีแล้วคันนี้
อยู่นี่โอ้5-6 ปีแล้ว
5-6 ปี
ครับผม
อันนี้ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากแปดริ้ว
8 ริ้ว
ครับ
ปุกกี้สวยเนาะ
ครับ
ปุกกี้ซื้อมาใหม่เหรอ
ครับผมนั่นของเดิมบางนะ
เท่าไหร่ 0.5 ป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ของโกเบเลยป่ะ
ครับ ไม่รู้มันเท่าไหร่
ใหญ่อยู่นะ
<laughs> กว้าง90 เซน กว้าง90ลึก 87 เซน ความลึกมัน
น่าจะ 0.55 ครับ
ประมาณนั้นเลยพี่
ไม่ถึง 0.6
เมื่อนี้เสียวุฒิมาเบิ่งไมโครพี่น้อง มาเบิ่ง
เอา เห็นว่าขายใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ขายนะครับ
ขายครับ
ทำสีมาใหม่แล้วเก็บแล้ว
ครับผม
เก็บด้วยยัง
ก็ 80%
80%
ครับ ยังพวกสายยังไม่ได้ ลวดหลายสายอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยน
เท่าไหร่ครับ
นะ55ครับ
55
ครับผมมา
ต่อรอง
ต่อรองได้ครับมาคุยกันเอาครับ มาคุยได้มาคุยได้
55คุยได้
คุยได้คุยได้
ถ้าคุยไม่ได้ก็กลับ
ครับผม ไม่ยากครับไม่ยากครับทีมงานนี้
ไม่ยาก เอานี่ครับเป็น SK 045 หรือว่า Mark II
มักทูมักทู
ใบแท็ก ใหญ่ ใบแท็ก 60 เนาะ
70พี่
70หรอ
ครับกว้าง70 เซน
โอ้ใบแท็ก 70 เลยเหรอ 550,000 คุยกันได้นะครับใครที่หาอยู่นะครับผม ทำสีมาใหม่แล้ว
ปุ้งกี้ใหม่ปุ้งกี้ใหญ่พี่น้อง
สีก็ของใหม่ครับ
มีมันเกาะโสเกาะหยังนั่นพี่น้อง
ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊ม K3V เครื่อง 4BD ดูเอาครับ 55 นะครับผม
ทำงานทุกวัน
เดี๋ยวให้ลองให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ เสียลองให้ดูครับ
ครับผม จาระบีซึมบ้าง
มีซึมบ้าง
ครับซีนจาระบี ใส่เยอะ
ก็มันก็มีรั่วบ้างแล้วรถนานแล้วเนาะ
ครับผมมี
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ถ่ายรูปก่อน โพสขายเลยเด้อ
ครับผมลงเลยพี่ เผื่อมีใครสนใจ
ยังไงอีกวะ
วันนี้ไอเสียวุฒิมาดูรถวันนี้ จบกันไหมพี่น้อง เสียวุฒิมาเบิ่งรถได้ไหมนี่เสียวุฒินี่ โอ้สติกเกอร์ครับเยอะแยะเลยครับนี่ สอเสียบดากกันมาโอ้ อังเลย โอ้มีหอดเกือบบูทพี่น้อง นี่ใครสนใจก็ติดโทรมาเลยได้พี่น้องเด้อ มีลาวบางนึงครับผมบูมอาม ไม่นึงครับพี่น้อง ชุกลูกเล่นเลยครับพี่น้องเปลี่ยนใหม่หมดพี่น้องโซก็ได้อีก หลายปีพี่น้องโซเปลี่ยนใหม่3 ปีละโซเปลี่ยน3 ปีเลยพี่น้อง ก็ ถือว่ายังใช้ได้อยู่พี่น้อง ใบแท็กตามสภาพพี่น้องมีหักอยู่2 ใบบ่พี่น้องข้างนี้ ไงพี่
เจเบียร์ไปไหน เจเบียร์
ใช่อยู่ลงอู่เขานะบ่
อยู่ไหม
เช้าเห็นอยู่นะ เช้าเห็นอยู่นะ
เห็นอยู่บ่
มันมาเด่นเหนื่อยอยู่เช้า
นี่
ครับ
มาเล่นนี่นะ
ไม่อยู่อู่บ้านตะดม
อ๋อ